ไฟป่าในตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกเริ่มวิกฤตนะครับหลังจากที่เปลวไฟนั้นลุกไหม้อย่างรุนแรงล่าสุดนั้นอยู่ห่างจากบ้านของประชาชนเพียง300 เมตรเท่านั้นครับ ชาวตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกบางส่วนต้องออกไปเฝ้าระวังไฟป่าบนเขาฝาระมี พร้อมประสานและรายงานเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดตลอดทั้งคืนหลังไฟป่าที่ลุกไหม้อย่างต่อเนื่องมา3 วัน 3 คืนเริ่มรุนแรงมากขึ้น ล่าสุดไฟนั้นลุกลามไปยังภูเขาลูกที่ 5 บริเวณหมู่ 4 ซึ่งเป็นภูเขาลูกสุดท้ายทำให้ชาวบ้านหมู่ 4 หมู่ 5 และหมู่ 8 สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากเปลวไฟนั้นลุกลามห่างจากบ้านเพียง 300 เมตรเท่านั้นและยังไม่มีทีท่าว่าจะลดความรุนแรง เนื่องจากยังมีเปลวไฟตลอดเวลาประกอบกับจุดที่ไหม้นั้นเป็นป่าไผ่ค่อนข้างหนาแน่นซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ชาวบ้านนั้นเตรียมพร้อมรวมถึงการอพยพจากหมู่บ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัย ขณะที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกได้เร่งเข้าพื้นที่โดยมีรถน้ำของอบต.เขาพระเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงหากสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต เจ้าหน้าที่ประเมินนะครับว่าลมพัดแรงทำให้ไฟลุกไหม้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้และหากลุกลามสุดเขาลูกที่ 5 ก็อาจจะลุกลามต่อเนื่องไปอีกฝั่งเขาช่องเขาขาดซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีวัดและบ้านกว่า 100 หลัง ส่วนเขาห้วยยอดหมู่ 4 ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเกิดไฟป่าเช่นกันก่อนจะลุกลามไปไหม้กุฏิพระในสำนักสงฆ์เขาห้วยยอดเสียหายทั้งหลังจากนั้นลุกลามไหม้ขึ้นไปบนยอดเขาแต่ว่าเจ้าหน้าที่อบต.เข้าไปช่วยทำการฉีดน้ำสกัดเอาไว้ได้ทำให้ไฟไม่ลุกลามถึงศาลาอเนกประสงค์ ล่าสุดไฟป่าได้ลุกลามไปยังกองขยะที่ทางเทศบาลและอบต.สวนผึ้งนำไปทิ้งนะครับซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถดับได้ทำให้ควันไฟที่ลอยขึ้นมานั้นส่งกลิ่นเหม็นทั่วบริเวณเลยครับ
นี่เท่ากับมันยังไหม้กองขยะอยู่ใช่ไหม
ลมมาปุ๊บ